มอย ซอย 9 สุดหอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
หนุ่มตี๋หน่อง ธนาแม้จะยังไม่เปิดปากยอมรับว่าสถานะกับสาววิว วรรณรทน่ะพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้ว แต่ก็แอบแย้มว่าช่วงนี้กำลังแฮปปี้มาก เพราะถึงแม้จะไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่แค่ได้โทรคุยบอกเล่าเรื่องราวที่แต่ละคนเจอมาก็โอเคแล้วล่ะค่ะ
เมาไป
แต่คนที่ความรักโอเคมากๆ ต้องยกให้สาวปาย สิตางค์ที่รัก 6 ปีกับหนุ่มนักธุรกิจสุกงอมเต็มที่ เตรียมลั่นระฆังวิวาห์ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ถึงจะเปลี่ยนสเตตัส แต่สาวปายยืนยันจะเดินหน้าทำงานในวงการที่รักต่อไป แฟนๆหายห่วงได้เลย
ที่สุดอะ
ชุดบิกินี่สีทองที่นักแสดงสาวแครีฟิชเชอร์หรือเจ้าหญิงเลอาแห่ง Star Wars เคยใส่ไว้ในหนังภาค 5 Return of the Jedi ที่ออกฉายเมื่อ 32 ปีก่อน กำลังจะถูกนำออกมาประมูลพร้อมสิ่งของจากหนังเรื่องนี้รวมแล้วถึง 50 ชิ้นในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ อยากดูก่อนร่วมประมูลก่อน แฟนพันธุ์แท้ทั้งหลายเปิดดูเลยที่ facebook.com/9entertain จ้า
ดี
เห็นภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกของนางเอกสาวสุดเซ็กซี่เมแกน ฟ็อกซ์แฟนๆ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าดาราสาวใจอ่อนยอมคืนดีกับไบรอันกรีนอดีตสามีนะคะ แต่ทั้งคู่ขอกลับมาปฏิบัติหน้าที่คุณพ่อคุณแม่เฉพาะกิจ โดยการพาน้องโนอากับน้องโบดี้ไปกินข้าวกลางวัน แถมฝ่ายชายยังสวมแหวนแต่งงานอยู่นะจ๊ะ ยังแอบคิดอะไรกันอยู่หรือเปล่า เปิดเข้าไปดูเลยที่ Nine Entertain Application ค่ะ
ต้องงี้สิ